จะทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชม <laughs> ดูดูไปก็ติดด่านให้ด้วยเนาะ เออเจอด่านสักหนึ่งด่านค่อยออกไปนะ ไม่มีคำตอบในคลิปนี้นะฮะแล้วก็อาจจะไม่ตั้งชื่อคลิปด้วยนะครับคุณผู้ชม
ถ้ามันไม่นั่นก็เอาผ้ามาสลับ
โอ้ย
ต้องเอาผ้ามาออง แม่น ใช่ เบิร์ดทั้งเบิร์ดนี่แหละ
วะ
ทั้งเบิร์ดนี่เลย
ทั้งหมดเลย
ตรงนี้บอดตรงกึ่งกลาง
ก็นี่ไงที่ปักไว้นี่คือศูนย์กลางเขา ดึงเชือกก่อนไหม
เห็น
ออกแบบว่ายังไงเราพี่เสือ
เห็นอะไรล่ะโทรศัพท์หนูนะ
ฮะ
รหัสแล้วเรากดรหัสแล้วเหรอถ่ายแล้วเหรอ
เนื้อผ่านแล้ว
ประดับผ้า
นี่ละท่อระดับหนึ่ง ให้ตรงเริ่มท่อระดับหนึ่งวัดลงมา
ก็นี่ไงท่อระดับหนึ่งนี่ไง
ตรงนี้บอระดับ
เออก็วัดมาแล้ว วัดตั้งแต่หัวน้ำตัดมา
เดี๋ยวจะมาทำอะไรจะมาตอกอะไรตรงนี้
อ่ะก็ดู center ให้มันได้ตรงกลางมาดูที่ตรงกลางไหม มองสิมองขึ้นมาสิ
กลาง
ถ้าไม่วัดแนวขวางว่ามันจะตรงได้ยังไงนะจ๊ะ
มันไม่กลางนะกลางมันอยู่นี่สิ
ดูสิ เอาให้ตรงกลาง
นี่
อ่ะก็ขยับสินะ
เนี่ย
ให้มันตรงกลาง ตรงหรือยังล่ะ
ตรงนี่ตรงนี้เนี่ยตรงแล้วเนี่ยเนี่ย
มัดมามัน
ตรงกลางยัง
มีแบบ วิศวกรไหนแบบอะขอดูแบบหน่อย
มัดไว้
ยังไง
มัดทางนี้พอไม่ต้องมัดข้างบน
แล้ว
เออให้ได้ center เฉยๆ
ฟองไปด้วย กำลังขั้น
ชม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 
โอ้ย โอ้ ต้องล้ม
บอกและขาค่อยตายแกงเหล่ง
เอาตึงไหมพี่เสือเอาตึงไหม
อ๋อเป็นไงนะ
เอาตึงนะ
โทรศัพท์ก็ได้ขาก็ได้เนาะ
โอ้ย พี่เสือพี่เสือไปซื้อยังโทรศัพท์ บอกร้านก็ได้ร้านไหนจองไหมไม่จอง
น้อง
ไปเลยเหรอ เนี่ย ไม่มีเงิน โอ้ยพี่เสือผมมีเงินแล้วไผ่ที่มีเนาะเนาะพี่
อืม นี่ แน่นอนบาดนี้
แน่นเลย
มัดติดต้นไม้เลยปุ๊
ห่วย เป็นแนวนั้นแล้ว
ไอ้เนี่ย
เอาหญ้าคัดไว้
อันนี้ จะทำให้มัน ได้ฉากอ่ะใช่ไหม
อย่าถาม
อย่าถาม
โอ้ไม่ถามก็ได้ไม่ถามก็ได้โอ้วิศวกร
วิศวกะจ้า
อย่าถามค่อยแม้อย่าถามค่อยแม้
ถามไม่ได้โอ้ย
ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นเลย
ได้ได้ อืมเอา ไปละ จะไปทำงานละ
อันนี้ระดับไหนนี่
ห้าสิบเซนนายสายวัดเมื่อเช้าไปไหนล่ะมาวัดสิห้าสิบเซนเนี่ย
ใช่
สายวัดมาวัดห้าสิบเซน
ลงเอาเอาพุ่มไม้เลยสิ
อืม
จับกับเรา เห็ดเป็นเห็ดไปตามใจคือความได้
มาวัดขึ้นมาห้าสิบเซนจะได้ต่อความสูง
อืม
ใช่เจอท่อน้ำหรือเปล่าเนี่ยทำไมต่อไม่ลงสักทีเนี่ย มีท่อน้ำอยู่ข้างล่างไหมเนี่ย
เจอท่อนะ เป็นเรื่องเลยนะ อย่างค่อยเมื่อวานนี่เด้อ
ไม่ได้ นี่ระดับห้ากับระดับหนึ่งไหม
ธุระวันนี้ด้วยนะ
เออมาให้อันนึงไหม
เอามาให้เลยระดับหนึ่งสองระดับห้าหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่เสือไปแล้ว ค่ะ
ระดับห้าอันหนึ่งระดับหนึ่งสองอัน
ไปไหมใครจะไปทำงานด้วย
ตั้งกล้องมา
ก็ไปแล้ววันนี้
โอ้ย
ค่ะพี่ปิดแล้วนี่
บรรยายเสียงดังๆให้เขาได้ยินใครจะเดินไปขยับกล้องไปตลอดเนาะ
ที่เขาก็ไปตั้งกล้องมา
จะเอาไปสิ เดี๋ยวก็ต้องเดินทางนู้น โอ้ย ไปนั่นแหละเดี๋ยวก็เดินไปเดินมาแหละ
อืม
เออเดินผ่านกล้องเรื่อยๆให้เขาเห็นว่าเราทำงาน
วิศวกร นี่เด้อ
ว่าคุณมันขึ้นหาไม่เจอบอกไม่เหลืออะไร
เบอร์ห้าสองอัน
เบอร์ห้าอันเดียว
ได้ไหม
เอออันเดียวเบอร์หนึ่งสองอันพูดผิด
เบอร์หนึ่งสอง
ตามแกระบอก ตาม พี่แอมทำแล้วแกบอก
อ๋อ
ขยับไปมุมนู้นเปล่า
เพราะว่าเขาจะจะโอนมาให้เพราะว่าวันที่อะไรวันอังคารหรือเปล่าเขาจะโอนได้
โอ้โห อ๋อโอเคโอเคจ้ะ
เออนั่นแหละ
อังคารหรือวันพุธนะ
เออนั่นแหละ
อืมอืม
ที่เขาตอบไปอยู่บนผ่านให้ดู
โอเค คุณมันเพื่อนมันเพื่อนมัน ไหนอ่ะ
คนที่มัน
ชื่อชื่อภาษาอังกฤษบอก
คุยกับพี่แอนแล้วเขาไม่ได้เข้าไลฟ์สดพี่แอนเหรอ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ไม่รอไม่ได้แล้ว
มามาเดี๋ยวดู M เอาตัว M ขึ้นมาก่อนดิ
มันไม่เข้า
ทำไมจะไม่เข้า
มันใหญ่ไปไหมมันใหญ่
เหรอ
วัน วัน
โอ้เราเอามาเพิ่มเพิ่มแผง
วัน
เอามาแค่อันเดียว
วันเพน นี่ไง ใช่ไหม นี่ไงนี่ไง
เป็นท่อบางมันจะเข้านี่ท่อหนามันไม่เข้า
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
แยกกันไม่ออก
อืม แยกตรง
มี
ห้า
ยัง
แบบบางไหม
อันนี้ตรงอ่ะ
มีแต่แบบหนาบ่
ห้าเสียบตัวนั้น
เดี๋ยวห้าเสียบไปเลย
นี่นะ
ห้าเสียบนั้น
สวัสดียาชิใช่ไหมนี่นี่ไง โอ้อืมอันนี้
แบบนี้บอก
เดี๋ยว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 แกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก
ใช่ไหมนี่ นี่ ใช่ไหม เออ
เทียบนี้
ถอด ถอดถอดเลยหลักใหญ่
เออ อันนี้นี้
โอ้
สอง
ย
เดี๋ยวให้เลย
นี่รักนี่
เออนั่นแหละ
อย่างนี้
เออ
หัวบอ
หูบอ
อืม
หัวบอสาวบอ
ต่อบอ
แล้ว
เชเว พาวเวอร์พาวเวอร์ อันนี้หนึ่งละวะ อันนี้หนึ่งละวะ บ่ได้หนึ่งหนึ่งที่ได้เสือเอ้ย หนึ่งสิไหน หนึ่งต้องนี่เลย
นี่ไงโอเค เดี๋ยวอืม
หาเชือกมาหน่อยที่มาต่อแล้ว
อ๋อนี่ไง
หนึ่งต้องนี่เลยนะ
ใช่ไหมเออเออเออ
เออ
อืมมัดอย่างนี้มันเลยโพด
โอเค
นี่ไงเอาไปเสียบดิ
แล้วทีนี้ก็
นี่ไงหนึ่งถึงมัดแบบนี้เลย
ยังไม่ได้หาเลย
หาโฟอันนี้เสียบก็ได้นี่
ลิงก์
มันไม่ออก
ลิงก์มาขึ้น
ไม่เป็นไรเสียบไปก่อนอ่ะ
อ่ะนี่ดีเด้อนี่ นี่นี่นี่วันเพ็ญ
เสียบอันยาว
อ่าในลิงก์ไปกดลิงก์
ไป เสียบอันยาวไปเลย
วันที่เราดู
เสียบอันเดียว
เสียบมันเสียบได้ที่ไหนวะ
แต่ไม่ต้องแกะหมายถึงว่าเสียบลงไปเลยแต่ไม่ต้องแกะนะ นั่นแหละอ่าแล้วก็มัดทีนี้ มัดเลย
ขึ้น
อีกดึงไปอีกดึงไปอีกอย่าไม่ใช่ดึงเชือกไปก่อน
ลงขึ้น
เพราะตรงนี้พี่จะต่อดึงไปอ่อนดึงไปหมดเลย
นี้
ดึงไปให้หมดดึงไปให้หมดดึงเชือกไปให้หมด
อืมที่มีสองคนที่ที่สองคน
ดึงไปเลยดึงไปยาวๆเลย
ลูกว่าลูกว่า
เนาะ
นี่เข้าแล้ว
ได้แล้วบอก
ได้แล้ว
เพราะว่านี่ก้อนที่นี่คือมานี่เอารถเอาลงอยู่แล้วเพราะว่าคนบอกเขา แล้วก็ขึ้นมาแรงให้ป้าแต่ว่าป้ามากเลย
มันคือจอม
เพราะว่านี่คือเราใจ เลยเลาะเลาะมึงอยู่เราว่ามึงงานมึงงานมึงงานมาสามโมง
อืม ย่อมไปว่าอย่าง
คือมัน
แต่ว่าเรามแล้วก็มากันบ้าน
มันไม่
เดี๋ยวต้องวัดก่อนนะมันเท่ากันไหมไหนไม้ไม้วัดอ่ะสายวัดอ่ะ ต้องวัดว่าเส้นของเส้นนี้เท่ากันไหม
เจ็ดหากล้วยให้ให้ของหนูเลย
ถ้ามันไม่เท่าก็แปลว่า center เราเพี้ยน
วันที่เจ็ด
ว่าไปตอง
ไหนอ่ะ
ได้ได้ใบตอง
เด้
พอได้นะของนิดเนาะ ผ่านใจอยู่ตรงนั้นเลย
อ่ามาดึงสายวัดทีนี้
อยู่อยู่ให้ตลอดเลยถ้าป้าให้บ้านบ้านนะกล้วยนี่แหละตรง
เดี๋ยวดูกล้องก่อน
มันเห็นอยู่แล
คอก้ฟางของ
ว
มันเห็นไหม
นิด สบายมันแบบแห้งๆแต่ว่ามันได้อยู่ ถ้าอยากได้ไปเอาเลยขออนุญาต
ค่ะ
ตอนนั้นไปเอาไปเอา
จับ
กล้วยมันสุกแล้วก็เลยให้นกไป ว่าจะไปเอานกมันเยอะมากเลย มันก็เอา
คุณมาห่อ
มันหมดแล้ว
ไปให้ลูกมันด้วย
คุณมาห่อข้าวต้มให้แม่น้อย ลองลุงส่ง
จับไว้ก่อน
จะรีบห่อให้มัน
เอา
ให้มันห่อก่อน
สี่ร้อยตรงนี้อ่ะเดินมา เดินเร็วๆเดินเร็วกว่า
ไม่ถึงที่สุด
รัฐบาลจะห่อแบบที่ห่อให้พวกนี้ทานน่ะเหรอมันอร่อยนะ
นี้อีก โอ้ย เอาคนนี้
อร่อยไหม
อร่อย
เดียว
อันนี้ผลเหรอ
มันเป็นแบบ
อ่า
มันไม่เหมือนของใครไง
จะรู้ว่าเป็นสี่ร้อยเท่าไหร่
อร่อยที่บ้านถึงบอกว่าอร่อย ตอนนั้นเอาไปให้แล้วพวกนี้กินไป
โอ้สูงอยู่เด้อ
แล้วก็ไปทำบุญที่โซ่พิสัยมั้งตอนนั้น อร่อยมากยังไม่ได้ทานข้าวเช้า
สูงจัง ไม่ได้
สี่ร้อยบวกกับ หนึ่งเก้าหกเป็นห้าเก้าหกอ่ะจับ
ประมาณสูงจัง
ตัวเอาไปไว้ที่บ้านเลยตัวคนโสดอะไรยังไงค่ะ
เอาไปนู่นทีนี้ เท่ากันไหม เดี๋ยวเริ่มจากนู่น ห้าเก้าหกเซนติเมตร
ป้ามาก
อาจารย์ไม่ต้องเอาเชือกมา
ไปมันสอง
ห้าเก้าหกเซนติเมตร
ดอกไม้มันหนักเลย
ตรงไหน
นั่นแหละที่ที่เป็นยอดไม้ยอดไม้นะไม่ยอดไม้อ่า
ท่อน
อืม อืมมันคือมันเลย
สี่ร้อยตรงนี้โอเคเดินมา
ได้ ได้ ได้
โอ้
อะไร เป๊ะอ่ะ
เออ
อ้าวเอองั้นก็โอเคแล้ว
ดูดิ ห้าเก้าหกเซนติเมตรเท่ากันเป๊ะทั้งสองด้าน
ห้าเก้าหก
ป๊าด
เราจะนั่นแรงนั่นน่ะ
ทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ไม่ต้องใช้เลเซอร์ไม่ต้องใช้
ใช้จ้องใช้เลเซอร์ใช่ไหมใช่
ตลับเมตรไม่ต้องใช้เลยสายตาค่อยเนี่ยโอ
อ๋อสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้า
ไม่ได้ท่วมเหมือน้
ยไม่
สู่ช่อง
หาดใหญ่เนาะ
ธรรมดา
ย่าอาชีพกกอกนะคะมาค่ะเรามาร่วมช่วยกัน
อาเสือ ไม่ได้ท่วมเหมือนหาดใหญ่นะ ไม่ได้ท่วมเหมือนหาดใหญ่
ร่วมด้วยช่วยกันที่ลานปู่นะคะ
เอาท่วมเลย
ตอนนี้วิศวกะนะคะ ก็ออกไปก่อนแล้วนะคะ
เขาบอก
สามวิศวะนะคะ อันนี้ก็สวก็ตามเฉยๆนะคะ
โอ้ยหมู่บ้านจัดสรรน้ำท่วมเต็มหมดเลย
ก็หมู่บ้านค่อยเพื่อนค่อยอยู่นั้น
เขาให้ทำอะไรก็ทำ
ว้ายตายแล้ว
เออมันโอเคแล้ว
นะคะ ให้ทำอะไรหัวหน้า
ตอนนี้มันหนีไปอยู่มหาลัยหาดใหญ่
ดูวิศวะนะคะวิศวะเราก็ถือกระดาษด้วย
เรานี่แบบเครียดแทนเลยถ้าเป็นบ้านเรา
เป๊ะเลยตอนนี้
นะคะ
center ได้แล้ว
เป๊ะเลยใช่ไหม
ความสูงเป๊ะ ฝั่งละห้าเก้าหกเซนติเมตร
เป็น ไปเอาอันนั้นมาไปเอาไปเอาอันนั้นมาไปเอาไม้มา
ขยับไม่ได้แล้วนะ ห้ามมีการขยับเสาแล้วเพราะมันเท่ากันเป๊ะแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้อันนี้ได้เนี่ยสมมติว่า
อ่าโอเค
อ่าที่เหลือต่อไปก็
มันจะเป็นให้ยกแบบนี้ใช่ไหม
จะต้องท่อมาตัดนี่ตั้งแต่ความสูงอันนี้เบอร์หนึ่ง
นี่นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไล่ไปจนถึงเบอร์ห้า
เพราะว่าเบอร์ห้านะมันเยอะอยู่
อันนี้ทำให้รูปรูปแบบดู
ดูด้วยกันแล้วเนาะ
ฮะ
ทำว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมต้องติดติดติดกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องติดกัน แต่ละเบอร์นะน่าจะใช้ประมาณสักอันละ เก้าสิบ เก้าไม่ใช่เก้าสิบเก้าท่อพูดผิดเก้าท่อถ้าสมมติใช้ท่อเบอร์ห้าเรียงกันเก้าท่อใช่ไหม
ต่ำลงมาอีก
เอ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพูดผิดเบอร์หนึ่งเรียงมาเก้าท่อต่อไปก็ เบอร์สองก็ยังไม่ได้นะต้องแบบประมาณสักให้มันต่ำลงมา อันนี้มันร้อยเซนใช่ไหม
สมมุติซื้อ
อันนั้นเท่าเด้
ก็ต้องมาเป็นแบบประมาณสักเก้าสิบห้า
บ่
อัน
อัน
เซน
คอนสีเท่าเด้จ้ะ
นี้ว่าว่าเห็ดเห็ดเห็ดว่าสมมุติ
คอนสีเท่าอยู่
คือไม่ใช่เ
เบอร์
ไหน
ราจะลดลงทีเดียวไม่ได้นะ
ห้า
มันต้องค่อยๆลดทีละนิดทีละนิด จากหนึ่งร้อยเซน
เข้าใจผมพูดได้แต่มันทำไม่ได้
จากหนึ่งร้อยเซนก็ต้องเป็นเก้าสิบห้า
เอาเอาเอามา เอามาหน่อยไปที่บ้าน
แล้วถึงจะเป็นเก้าสิบอะไรเงี้ย
ไหน
เนี่ยลงตรงนี้เลย
คือมันจะลดฮุบฮาบไม่ได้ ถ้าลดฮุบฮาบปุ๊บ มันจะมันจะเตี้ยก่อนที่จะถึงตรงโน้นไง
ค่อยเว้าน่ะเอาท้อมาตัดอยู่นี่เลยแล้วก็ไปเรื่อยๆ
เชิญเลยครับผมคุณ
นี่
เพราะว่ามันจะไปตัดที่ร่มแล้วเอามามันก็จะรูดอีก
มา มาพี่
ตัดตรงร่มตรงนี้ก็ได้จะมานั่งตัดกลางแจ้งทำไมพงสุดา
มานี่
เดี๋ยวดูความสูงก่อน
มานี่
วัดก่อน
มานี่ระดับนี่
เจ็ดสิบเนี่ย
ไปเจ็ดสิบวิ่งไปคุณนตัดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
คุณนตอกวิ่งไปตัดวิ่งไปตัดวิ่งไปตัดอย่างเงี้ย
เนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นเจ็ดสิบอยู่เนี่ยเห็นไหม
เออก็ไทยตัดไทยเบาะมากก็เอาเทเทเลอร์ก็เท่ากับตัดไปแต่ไทยตัดก็ตัด
รับรอง
เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบค่อนข้างเยอะเลย
นะ ไทยตัดก็ตัดให้อัน ตอกก็ตอก
เนี่ยตรงนี้เจ็ดสิบห้า จากเจ็ดสิบห้าปุ๊บคือมันจะค่อยๆไล่ความสูง
จดก่อนไหม
เราเราเอาว่าหยังคอย
แล้ว
อ๋อ
เฮ็ดสมมุติให้เบิ่ง
มันจะเปลี่ยน slope ทันทีไม่ได้
เอาออกไปแล้วเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดสมมุติตอกเอา
เอาออกไปแล้วมันไม่ได้ใช้
มันจะเปลี่ยนตำแหน่งความ
ลอง
แล้ว
สูงไม่ได้นี่แปดสิบเนี่ยเห็นไหม
ลองลองลองตอก
เออ
ตอกเบิ่งดู
ตรงนี้แปดสิบ
ตอกจากหู
อ่า
มาเอามาตอกเบิ้
สองหู
ตรงนี้แปดสิบห้าตรงนี้เก้า
งที่เราคอนสีเฮาเด้
ผู้ผู้มุมผู้
สิบเก้าสิบห้าเนี่ย
เฮาเก็บไว้ที่เราคอนสี
มันต้องค่อยๆไล่แค่ทีละห้าเซนอ่ะ
อยู่มุมสุดนะ
เออ
ถ้าเราลดจาก
เอาลอง ที่เรามีท่อ
ร้อยมาเก้าสิบหกสิบแปดสิบเลยมันมันไม่ได้
อืม
มันขยับได้ทีละห้าเซนทีละกระจึกทีละกระจึก
พี่เสือ ลองทำที่เรามีว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้ระดับนี้หรอก ดูระดับห้ามันยังไม่ได้เลยนะ แต่ขนาดอันนี้
เอา ประเด็นคือตอนนี้เรามีแต่ละเบอร์ไม่เท่าไหร่ไงมันต้องตัดก่อน มันต้องเริ่มที่นั่งตัดก่อน ถ้าเราไม่มีท่อเราก็ทำอะไรไม่ได้เราต้องตัดท่อก่อน
มันสีกันได้อันเดียวนะ
พ่อเขาบอกพอ
ก็ตัดสามคนแล้วก็เอามาปักสองคน
เห็นอันเดียว เออเห็นอันเดียวดูซิว่ามีก็ต้องวัด
มีห้าคนใช่ไหมล่ะ
ตรงนี้
ก่อนดิ
หกคน
มีความ
อ่ะ เอาเฮ้ย
น้องสม
นะเบิ่งอีดูอีฟอนตัวนี้ไปเที่ยว
วัดก่อนไหมเสือ วัดแล้วไปตัด
ใช่
ต้องเอาท่อมาวัดตรงนี้เลยดิ
นี่ไงมาตอนทำในร่มก็ได้ จะไปทำกลางแจ้งทำไมเรามี ตัวเลขอยู่ในหัวเราแล้ว
อันนี้ก็ทำเป็น ตัวอย่างคิดว่าอันนี้ระดับห้าแต่มันก็ไม่ได้
เอาใหม่ไม่ได้กดถ่าย
มันก็ไม่ได้
เริ่มใหม่เลย
โอ้สั่งแม่มันดอก แต่อยากถ่ายก็มันต้องถ่าย
<laughs> นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับคือจะเริ่มจากจุด สามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะที่ห้าสิบเซนนะครับแล้วเราจะต้องค่อยๆเพิ่มความสูงเนาะนะฮะ
สองพี่น้องสองนามสกุล
จากห้าสิบอาจจะเป็นห้าสิบห้าเนาะนะค่อยๆไล่ไปหกสิบนะไล่ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะไปจนถึงระดับหนึ่งเมตรนะฮะที่ตรงนู้นเนาะนะครับ ก็ เป็นงานหนักนะฮะต้องใช้
แล้วก็ท่อต้องใช้เยอะด้วย
กำลังในการตัดท่อ อืม
ต้องใช้ท่อเยอะ
ต้องใช้ท่อเยอะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามให้กำลังใจนะครับอย่าลืม ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยเด้อนะฮะแล้วก็ส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ น้ำท่วมหนักสุดในรอบ สามร้อยปีนะฮะ เอฟ ซี เราก็อยู่ปากใต้อยู่หาดใหญ่เยอะเนาะนะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้องค์ปู่พระคุ้มครองนะครับ
โอ้ยเหมือนเต๋อสวัสดีค่ะ
รอย้ายนะคะ เปลี่ยนพ่อพ่อ